สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาราศีเมษกันนะคะ ในเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ดาวพระมฤตยูยังกุมลัคนาอย่างเหนียวแน่นนะคะ แต่ก็เดี๋ยวก็ออกแล้วปีหน้าก็ออกแล้วในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แต่ก็ยังไปไปมามานะ ไปไม่ทันพ้นเท่าไหร่เลย กรกฎาสิงหาก็ย้อนกลับมาอีกนะคะ จากวันที่เจ็ดเนี่ย วันที่หนึ่งก็มาแล้วไม่ถึงเดือนเรียกว่ายังลืมอะไรไว้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะ และเดี๋ยวท่านก็จะโคจรไปจริงๆเนี่ยวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ยังอยู่อีกยาวนานเหมือนกันนะ แต่ว่าการอยู่ของท่านครั้งนี้เป็นเป็นการเดินที่วิกลคติก็ต้องระมัดระวัง และตอนนั้นน่ะพระราหูก็มาด้วยนะ เนี่ยพระราหูเนี่ยท่านยกย้ายจากราศีพฤษภเนี่ยมาสู่ราศีเมษเนี่ยวันที่ สามสิบ มีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะฉะนั้น จะกุมกันอยู่ ที่ราศีเมษนะ ภัยอาเพศกับดาวมัวเมาลุ่มหลง อสูรร้ายมาสู่ราศีเมษนะ จะอยู่อย่างไรนะ อยู่อย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ ก็ดูดีๆ ในรอบ สิบแปด ปีนะ ที่พระราหูเนี่ยมาสถิตที่ราศีเมษนะ ท่านโคจรมาแล้วนะสิบแปด ปี อย่างพระเสาร์เนี่ย สามสิบ ปีมาที่ราศีมังกรนะคะ ตอนนี้การมาครั้งนี้ จะไม่เหมือนกับครั้งที่ผ่านมาคือ สิบแปด ปีที่แล้วเมื่อประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ประมาณนู้นนะคะ ตอนนู้นน่ะไม่มีดาวที่เรียกว่าดาวบาปพระเคราะห์สถิตอยู่เนี่ยไม่มีนะ ดาวที่ดุร้าย ดาวที่ทุกข์เนี่ย ตอนนั้นเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ประมาณนั้นเนี่ยพระเสาร์สถิตโยกหน้าอยู่ที่ราศีมิถุนอย่างเงี้ยนะ แล้วก็พระมฤตยูเนี่ยโยกหลังอยู่ที่ราศีกุมนะคะ ก็โยกก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เหมือนกับมาทับดวงเมืองดวงโลกเนาะ ก็ เราก็มาดูกันว่าช่วงนั้นอะไรจะเกิดขึ้น แต่เราก็เตรียมตัวไว้นะ เพราะว่า ไม่ใช่แค่ดวงบุคคลเป็นดวงเมืองดวงโลกด้วยนะ ในช่วงปีหน้าตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ดาวพระราหูเนี่ยมาสถิตอยู่ที่ราศีเมษนะ และกุมกับดาวพระมฤตยูถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ค่อนข้างจะน่ากลัวนะ และเดินไปแล้วยังเดินมาอีกนะ ยังมาต่ออีกนะคะ ว่าเอ้ยยังร้ายไม่พอเหรออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ไม่ใช่ว่า ทุกคนจะเจอแต่สิ่งที่ร้ายๆนะ เราก็มาดูกันนะ ดาวทุกดวงให้โทษด้วยให้คุณด้วย เราก็ ระมัดระวังไว้สักหน่อยนึงนะคะเพราะพระราหูเนี่ยย่างกรายท่านเดินย้อนจักรเนี่ยย่างกายเข้ามาสู่ราศีเมษจากเรือนเงินนะสังเกตเห็นว่าเราก็จะวุ่นวายเรื่องการเงินนะคะแต่ที่ดีก็ดีแบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตนะเนี่ยทำให้ดีอย่างคาดคิดไม่ถึงเลยเพราะพระราหูเนี่ยมาจากเรือนลาภะของราศีเมษก็คือโชคลาภหรือมีคนให้ความช่วยเหลือค้าขายก็มีลูกค้าลูกขายเนี่ยเข้ามาสู่เจ้าชะตามากมายนะไม่เคยได้จับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตก็ได้จับนะหรือว่าจะเป็นหนี้เป็นสินกู้เขาเนี่ยไม่คิดว่าจะได้เลยอู้ได้ก้อนเบ้อเร่อเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าดาวการเงินเนี่ยคือดาวพระศุกร์เนี่ยก็สถิตอยู่ในเรือนมรณะด้วยนะคะดาวคู่ครองคือดาวพระศุกร์ดาวการเงินก็คือดาวพระศุกร์มาสถิตอยู่ที่เรือนมรณะอาจจะมีการตัดสินใจที่ แบบยากที่จะตัดสินใจนะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตในบางสิ่งบางอย่างนะอันเกี่ยวข้องกับการเงินด้วยหรือเกี่ยวข้องกับ ชีวิตคู่บ้างหรือเกี่ยวข้องกับคู่ครองคู่หุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ดูดูไว้นะแล้วก็ระมัดระวังตัดสินใจให้ถูกต้องนะถ้าในเดือนตุลาคมเนี่ยดาวเจ้าชะตาคือดาวพระอังคารเนี่ยมาสถิตในเรือนอริก็จริงแต่ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะคะเพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีพลังนะถึงแม้ว่าจะกุมกับดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวที่มาจากเรือนปุตตะแล้วก็ดาวพระพุธได้เกษตราธิบดีแล้วก็มาหาอุดเนี่ยร้ายจะกลายเป็นดีศัตรูจะกลายเป็นมิตรนะจะมีความเจริญรุ่งเรืองมีการลงทุนหรือทำกิจกรรมกิจการต่างๆเกี่ยวข้องกับงานเด็กๆก็ได้นะเช่นขายของเล่นเด็กอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในบางสิ่งบางอย่างที่เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการลงทุนการขยายงานก็ได้นะคะเจ้าชะตาเนี่ยอยู่ไม่นิ่งหรอกอยากทำนะคะและดาวพระพฤหัสบดีที่ยกย้ายมาเนี่ยในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนจากราศีเรือนลาภะราศีกุมเนี่ยนะคะมาสู่เรือนกัมมะเรียกว่านำโชคลาภมาให้นะนำสิ่งดีๆเนี่ยมาสู่เรือนกัมมะนะคะห้าเจ็ดนะเจ้าชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการพัฒนาตัวเองเนี่ยจากที่ปัญหามากๆเนี่ยกลายเป็นคนที่เอ่อเรียกว่ามาสู่ความเจริญความสว่างจากเรือนการงานที่มืดมิดก็นำความสว่างมาให้นำโชคลาภเงินทองมาให้มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือหนุนนำเนี่ยหรือมีการลงทุนใหม่ๆนะโปรเจกต์ใหญ่ๆนะมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือหนุนนำนะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีของเจ้าชะตาเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ย มาจากเรือนลาภะนะคะ ลาภะมากัมมะนะเอาโชคเอาลาภมาให้ ถ้าทำงานประจำก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะได้ยศได้บ้างผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยได้ให้ความหนุนนำการที่ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยมาจากเรือนลาภะเนี่ยมาได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์นะคะได้มาจากเรือนลาภะอีกนะคะนำโชคนำลาภมาให้นำความยิ่งใหญ่มาให้นะคะมาสู่เรือนกัมมะคือ เรือนการงานเรือนวิบากกรรมกรรมแต่ปางก่อนนะบุญแต่ปางก่อน กรรมแต่ปางก่อนบุญแต่ปางก่อนนะถึงเวลาแล้วที่จะมาให้คุณแก่เจ้าชะตาเพราะฉะนั้นราศีมังกรเนี่ยในเรือนกัมมะของเจ้าชะตาถือว่าให้คุณมากมายนะจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างคาดคิดไม่ถึงเกิดขึ้นในเรื่องของการงานการเรียนการศึกษานะคะหรือการเดินทางที่ให้คุณแก่เจ้าชะตาถ้าป่วยไข้ก็จะได้พบหมอดียาดีคิดว่าหมดหวังแล้วชีวิตนี้นะกลับมาให้ความเจริญความสว่างแก่เจ้าชะตานะจากสิงหเกณฑ์เนี่ยมาสู่เจ้าชะตาในเรือนกัมมะเลยพฤหัสบดีเป็นสิบไข้จะหายเองคนยำเกรงจะรุ่งเรืองนะคะที่ป่วยที่ไข้ก็จะหายนะมีโชคลาภวาสนาที่ดีนะคะและมากุมกับดาวพระเสาร์ในรอบสามสิบปีเนี่ยที่มาให้สิ่งดีๆแก่เจ้าชะตา ในเรื่องของการงานแต่ถ้าทำวิบากกรรมไว้เยอะก็โอ้โหหนักหนาเลยเหมือนกันนะคะก็จะเกิดขึ้นได้นะเพราะพระราหูค้นทรัพย์นะหรือว่าเจอเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวังไว้บ้าง เพราะฉะนั้นในเดือนตุลาคมนี้นะคะในเรื่องของดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยนะที่มาสถิตในราศีมังกรเนี่ยได้ตำแหน่งนะคะองค์เกณฑ์เลยนะที่ตกงานจะได้งานนะที่ไม่ได้เลื่อนขั้นก็จะได้เลื่อนนะที่เรียนไม่จบก็จะจบอย่างเงี้ยนะคะมีโอกาสในเรื่องของการเรียนการศึกษาที่ป่วยที่ไข้ก็จะหายนะคะการเงินการทองเนี่ยได้มาก็มีโอกาสใช้เยอะนะก็ระมัดระวังเอาแล้วกันนะคะเพราะว่าพระราหูก็มาจากเรือนลาภะแล้วนะพระพฤหัสบดีก็ยิ่งใหญ่เลยได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์กุมกับดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตะนะคะ เจ้าชะตาเนี่ยก็ถือว่าได้วาสนาดีคือดาวพระอังคารได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์เลยนะคะแต่ดาวพระมฤตยูที่กุมอยู่เนี่ย ก็จะมีการทำธุรกิจธุรกรรมที่เกี่ยวข้องในแดนไกลนะหรือเกี่ยวข้องบนฟ้าเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะชีวิตยังอยู่แบบว่า ยังน่าหวาดเสียวน่ากลัวอยู่นะแต่ก็เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนเปิดทางให้แก่เจ้าชะตาแล้วนะคะถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะแล้วดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเดินหน้าก็ยังดีอยู่อีกนะและจะดียิ่งยิ่งขึ้นถ้าลำพังดาวพระพฤหัสบดีองค์เดียวเนี่ยถือว่าให้คุณแก่เจ้าชะตานะเพราะการมาครั้งนี้มาจากเรือนราพะมาจากการเป็นผู้ยิ่งใหญ่สิงหเกณฑ์นะมาสู่ตำแหน่งองค์เกณฑ์นะครับแล้วก็จะกลับไปเป็นสิงหเกณฑ์อีกและเดี๋ยวไปเป็นวินาศเนี่ยก็จะเป็นวินาศที่เป็นเกษตราธิบดีอีกนะคะแล้วก็ไปกลุ่มลัคนาจะสังเกตเห็นว่าดวงเมืองช่วงที่ดาวพระพฤหัสบดีเดินขึ้นเนี่ยโดยเฉพาะ จากราศีมีนไปสู่ราศีเมษแล้วก็ตนุกุดุมภาสัชชาพันธุปุตตะเนี่ยเป็นช่วงแห่งความเจริญรุ่งเรืองของเมืองไทยเราด้วยนะแล้วก็เป็นช่วงแห่งความเจริญรุ่งเรืองของชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษนะเรียกว่าจะอยู่เย็นเป็นสุขกันนะดวงเมืองประชาชนก็จะร่มเย็นนะเศรษฐกิจก็จะดีการเมืองอะไรก็จะดูแบบมี สิ่งดีๆเข้ามานะใครที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงที่ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยมาตั้งแต่มีนเมษ พฤษภมิถุนกรกฎสิงห์เนี่ยโหช่วงนั้นเป็นช่วงที่ดีนะคะใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่แบบประชาชนก็ชื่นชอบนะโอ้ใจถึงเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนสมัยที่ผ่านมาสมัยนชาติ <laughs> นะโอ้เศรษฐกิจเนี่ยโอ้ฟุ้งเฟืองเลยนะคะก็ ช่วงนั้นเราก็รอรอดูกันนะคะแต่ดาวในช่วงนี้ค่อนข้างจะดุหน่อยนะปีหน้าก็ยังดุอยู่นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยมีการดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยเนื่องจาก คุณโควิดเนี่ยโควิด สิบเก้า เนี่ยนะเพราะว่า ดาวพระราหูเนี่ยแค่ค่อยๆขยับเข้ามานะ ค่อยๆขยับให้มันเกิดภัยอาเพศต่างๆเนี่ยและเดี๋ยวเนี่ยมาแบบเต็มตัวเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะเราจะอยู่อย่างไรกันนะในเมื่อ พระมฤตยูก็กุมกับพระราหูนะชาวราศีเมษด้วยนะนะส่วนพระเสาร์ก็ยังตรึงอยู่นะยังตรึง คืออย่างนี้พระเสาร์เนี่ยท่านตรึงอยู่ที่ราศีมังกรเนี่ยเล็งจันทร์เดิมของดวงเมืองพระ ราหูเนี่ยมากลุ่มราศีเมษก็กุม ดาวพระอาทิตย์ของดวงเมืองนะเพราะฉะนั้นนะแม่ก็ทุกข์พ่อก็มืดมิด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นอีกนะจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษก็ ค่อยๆดูนะ ค่อยๆตามดูเช็คดีๆนะ เรื่องของดวงดาวว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะ นะ เพราะดวงของเราเกี่ยวกับดวงเมืองดวงโลกและเราจะอยู่อย่างไรนะ ให้ปลอดภัยกันนะคะ เดือนตุลาคมนี้นะ ถือว่าเป็นเดือนที่สุขสว่างของชาวราศีเมษ แต่ปัญหาเก่าๆเดิมๆเนี่ยเยอะมากนะ ยากที่จะเคลียร์ได้หมดนะ แต่ก็จะมีโอกาสที่จะ เคลียร์และผ่อนคลายได้ แล้วก็ระวังในเรื่องของความรักหน่อยนะ อาจจะแบบว่าผิดอกผิดใจกันนะ ถ้ายังไม่มีคู่ก็อย่าเพิ่งไปโฟกัสเรื่องคู่นะคะ รอให้ดาวพระศุกร์เดินสวยๆก่อนนะ ดาวพระศุกร์ก็คือดาวการเงินและก็ความรักของชาวราศีเมษทีเดียวนะคะ ดาวพระฤหัสบดีหนุนดี ดาวพระศุกร์สวยเนี่ย โอ้ ความรัก happy เลยสว่างแต่งงานเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีเมษและทุกๆท่านโชคดีกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ